กดปุ่มแสดงรายงาน ระบบจะแสดงหน้าจอรายงานสรุป สถานะการพิมพ์หลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่าย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร โทร ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ขอบคุณค่ะ